ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูที่ บ้านดอนแก้วนะฮะ อยู่ตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ เป็นพื้นที่ติดถนนนะลูกค้าติดถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามอ่าสายสีเวียง แม่เลียบบ้านเหล่านะฮะ ก็ แปลงที่ดินก็จะอยู่ตรงท้ายบ้านเลยนะครับ ท้ายบ้านเวียงแก้วอ่าบ้านดอนแก้วนะฮะขออภัยนะฮะ ก็แปลงที่ดินก็จะอยู่ท้ายบ้านดอนแก้วเลยนะฮะ ก็พื้นที่ห้าไร่สองงานห้าสิบเก้าตารางวานะฮะขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ ก็หน้ากว้างติดถนนตามนี้เลยนะลูกค้า ประมาณ ใต้คำอธิบายเลยนะฮะ ด้านหน้ากว้างติดถนน แล้วก็มีความลึกลงไปนะฮะ ซ้ายขวาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะลูกค้าก็ติดถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะฮะ ติดถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ด้านหน้าแปลงก็จะอยู่ลักษณะจากทางโค้งมาก็จะออกเป็นเส้นตรงนะลูกค้านะ ออกเป็นเส้นตรงตรงหน้าแปลงนะฮะ แล้วก็จะไปโค้งตรง ป้ายนะฮะป้ายหมู่บ้านดอนแก้วนะฮะ จะเลยแปลงที่ดินก็จะเป็นลักษณะทางโค้งนิดๆนะลูกค้าไม่โค้งมากนะ ก็แปลงนี้อยู่ ที่ถนนนะฮะแล้วก็ได้วิวเขาอย่างนี้เลยนะฮะได้วิวเขาแล้วก็ด้านหน้าแปลงหันไปทางทิศตะวันออกนะลูกค้านะเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กันนะ ก็ลักษณะเป็นพื้นที่ต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะฮะลูกค้า ก็ถมสักหนึ่งเมตรนี่ก็สวยแล้วเพราะว่าด้านล่างของแปลงที่ดินไปมันก็จะต่ำไปเรื่อยๆนะฮะ แปลงติดถนนนะฮะจุดถึงพุ่มไม้นะฮะแปลงพุ่มไม้ตรงนั้นนะฮะ ก่อนหน้ากว้างก็ประมาณ เราวัดให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ในลักษณะพื้นที่นะฮะ ก็แปลงด้านหน้านี่ก็จะอยู่สูงไปเรื่อยๆนะฮะด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ต่ำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเลยนะฮะครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะ ก็เป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอเวียงชัยแล้วก็เวียงเชียงรุ้งนะลูกค้านะ นี่ฮะ ก็ตรงข้ามตรงข้ามเป็น พื้นที่รับซื้อพันธุ์ข้าวนะฮะรับซื้อ ผลผลิตทางการเกษตรนะลูกค้านะเป็นลานนะฮะเป็นลานรับซื้อเลย ตรงข้ามแปลง ก่อไฟฟ้า ไฟฟ้าหน้าที่ดินนะฮะแล้วก็อยู่ห่างชุมชนก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็อยู่ระหว่างกลาง ของเขตอำเภอเวียงชัยแล้วก็อำเภอเวียงเชียงรุ้งเลยนะฮะลูกค้า ก็เลยแปลงนี้ไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็จะเข้าเขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะฮะ ก็ เขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งก็จะอยู่บ้านลุงเด่นนะฮะลูกค้าถ้าใครติดตามลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะฮะ ก็เวียงเชียงรุ้งนี่จะอยู่บ้านลุงเด่นเลยนะฮะ ก็จากจุดนี้ไปสนามบินนะฮะก็สามสิบกิโลเมตรนะลูกค้านะ แล้วก็ ไปเซ็นทรัลเชียงราย ยี่สิบหก กิโลเมตรนะฮะ ห่างจากแยกดอยสะเก็นนี่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ไปที่ว่าการอำเภอเวียงชัยก็แค่ สิบสอง กิโลเมตรเองนะฮะ อยู่ติดถนนชลหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะลูกค้านะ ก็เป็นที่นานะฮะ ในอนาคตก็อาจจะ ค้าขายนะฮะ หรือว่าซื้อไว้ เก็งกำไรนะฮะ ด้านหน้าก็จะไว้วิวเขานะฮะ วิวเขา วิวเขาแบบนี้เลยนะฮะ ตรงข้ามแปลงก็จะเป็น ลานรับซื้อนะฮะ ลานรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะฮะ นี่ฮะเป็นลานเลยฮะยันใหญ่ รับซื้อ ผลผลิต ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจ ที่ ติดถนนนะฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะฮะ ห้าไร่สองงานนะฮะ ห้าสิบเก้าตารางวาก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ